กับข้าว สวัสดีครับ
โอ้ โดนเขาแล้ว
ตอนนี้4 โมง 40แล้วจะ40แล้วเลิกตก5 โมงเนาะวันนี้ก็
ไอ้พวกตามตูดไป
ติดช่วงเช้าติดอยู่พักหนึ่งเนาะ ก็หลุดล่วงหมดแล้ววันนี้ FC ลุงดอนน่าจะเต็มที่แล้ว
โอ้โห
ได้แค่ลุ้นเนาะวันนี้เนาะ
โอ้โห ขึ้นสวย
ได้แค่ลุ้นนะวันนี้เนาะ FC ลุงดอนเต็มที่แล้วครับ อีก20 นาที สู้กันต่อไปครับผม สวัสดีครับ